สวัสดีครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอนครสวรรค์ วันนี้จะพามาดูพามารีวิวรถเครื่องเสียงวีโก้4ประตูนะครับก็คันนี้จะเป็นชุด10 นิ้วยกเบาะพิงออกนะครับนี่ครับ ก็ถามกันมาเยอะเลยครับว่าอยากแรงนะครับอยากแรงกว่าตู้หลังเบาะทำไงก็ วีโก้นะครับเหมาะที่สุดแล้วครับก็คือเป็นชุด10 นิ้วยกเบาะพิงออก พลังเสียงหายห่วงครับความนั่งสบายนั่งสบายเหมือนเดิมครับเพราะว่าตัวนั่งกว้าง ตัวนี้ สามารถเย็บเบาะใส่ได้ให้เป็นเหมือนเดิมได้นะครับ ก็เหมือนกับคลิปแล้วนะ ก็ให้ดูเป็นรูปแบบคร่าวๆประมาณนี้ครับว่าบางคนอาจจะสงสัยว่า วีโก้เนี่ยถ้าทำตู้ยกเบาะพิงมันจะนั่งลำบากไหมวีโก้เนี่ยมันได้เปรียบกับยี่ห้ออื่นเยอะตรงที่ว่า ทำแล้วค่อนข้างจะนั่งกว้างนะครับ องศาก็เหมือนเดิมค่อนข้างจะนั่งได้กว้างขวางเหมือนเดิมเลยนะครับองศาเอียงเนี่ยก็จะเหมือนเดิมเลยนะครับนี่ฮะ ตัวอย่างนี้องศาก็ ไม่ยื่นไม่ล้นเท่าเดิมเลยนะครับ พลังเสียงเนี่ยได้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพกว่า ตู้หลังเบาะนะครับแต่ตู้หลังเบาะก็สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเป็นแนวแบบนุ่มๆลอยๆขับรถฟังตู้หลังเบาะจะดีกว่าฮะ ส่วนไอ้ตู้ยกเบาะเนี่ยก็จะเป็นประเภทแบบ เปิดเพลงนั่งฟังนอกรถอะไรเงี้ยเปิดเพลงลั่นๆอะไรเงี้ย จะฟังเพลงเนี่ยหนักๆกระแทกกระทันตู้ประเภทยกเบาะเนี่ยก็จะดีกว่านะฮะก็รายละเอียดรถคันนี้ก็จะเป็น10 นิ้วนะครับแม่เหล็ก180 2ก้อนนะครับตอนนี้เป็นตัวท็อปสุดของยี่ห้อโฮลิแกนนะครับก็เป็นรุ่น Extreme เลยนะครับตัวท็อปสุดของเขานะครับ แล้วก็ Power Amp ก็จะเป็น 1,500 วัตต์ RMS นะครับ ก็ยี่ห้อ Vertex ส่วน Power Amp ขับเสียงกลางเนี่ยจะเป็นยี่ห้อ โปคิกนะฮะโปคิกก็อันนี้สินค้าค่อนข้างจะมีแบรนด์ทั้งหมดเลยนะครับแล้วส่วน เสียงกลางแหลมเนี่ยข้างหน้าเนี่ยจะเป็น8 นิ้วนะครับ8 นิ้ว แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น6 นิ้วอยู่ตรงตู้ด้านบนรถคันนี้ไม่มีลำโพงหน้ารถนะครับเพราะว่าลูกค้าเป็นแนวแบบผู้ใหญ่ก็เน้นแบบเปิดเพลงฟังชิวๆนะฮะ เปิดลั่นๆบ้างเป็นบางเทศกาลอะไรเงี้ย แต่ไม่ใส่ลำโพงหน้ารถนะครับไม่เพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ขับเปิดแบบ เรียกเปิดหลังถนนนะบึมๆมาเงี้ยไม่มีนะครับไม่ได้เปิดอย่างนั้นก็จะเป็นแนวอันนี้จะใส่ลำโพงหมดเลย4ประตูนะครับ4ประตูแล้วก็ มีในรถด้วยนะ ในรถด้วย มีข้างบนด้วยก็จะเป็น3คู่6ดอกนะครับส่วนด้านหน้าเนี่ยไม่มีเสียงแหลมใช่ไหมอันนี้จะใช้เสียงจาก tweeter ตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าลูกค้าชอบเสียงแบบ ปลายเสียงแหลมมากกว่าแล้วก็ เลยใส่คันนี้จะใส่เป็นแค่ tweeter จานอยู่ด้านหลังแค่คู่เดียวนะฮะเหมาะมันจะดูเหมาะสมกว่านะฮะ
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพรหลวงพ่อช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็ร่มเย็นเบิ่งก็งามตามมหา เจดีย์เป็นศูนย์รวมใจภาชี เป็นบุญที่ลูกได้มา นะโมสามจบต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซ แผ่บุญบันดา สิ่งที่เคยติดแค่คิดให้ทา ถูกฝันวอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสุข ฐานะที่ยากตก พ่อรวยโปรดช่วย ชีวิต
สัมพุทธชิตา จะสัจจานิ เวรัสสะพระพุทธชิตา สัพพโส มณิภา สุปัตโต นรุตตโม มหาลาภัง สัพพสิทธิภวันตุเม สาธุ สาธุ สาธุ
ส่วนเครื่องเล่นเนี่ยคันนี้จะใช้เป็นจอ Pioneer 2 ดินนะครับ แล้วก็ปรีเนี่ยจะเป็น 5 แบนนะครับ ก็ เรื่องรายละเอียดงานติดตั้งอย่างอื่นก็จะมีติดแผ่นแดมนะฮะที่หลังคานะฮะแล้วก็ พื้นนะฮะแล้วก็แผงหลังนะคันนี้จะทำครบหมดทั้งระบบเลยนะครับ ก็เบสค่อนข้างจะแรงคันนี้แล้วก็ แล้วก็แสงสีก็มีนิดหน่อยไม่เยอะนะครับแล้วก็ เพราะว่าลูกค้าเป็นผู้ใหญ่นะก็จะแนวแบบเรียบๆเรียบร้อยหรูๆนะครับแล้วก็ มีเบาะด้วยนะครับในชุดนี้แล้วก็องศาเอียงเนี่ยมันจะใกล้เคียงเดิมถ้ามีใส่เบาะเข้าไปแล้วก็จะนั่งได้ใกล้เคียงกับเดิมๆนะครับ ถือว่าใกล้เคียงนะครับเพราะว่าได้พลังเสียงมาด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบ อยากให้มันดังดีกว่าตู้หลังเบาะอยากได้เบสที่แน่นๆมันๆอะไรเงี้ย เปิดเพลงแดนซ์สนุกหน่อยก็เพราะว่าตู้หลังตู้ยกเบาะพิงเนี่ยมันคือตู้ bandpass นะครับมันคือได้พลังเสียงมากกว่า ตู้ ที่อยู่หลังเบาะที่เป็นตู้เปิดอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าตู้เปิดเนี่ย บางทีมันก็เพียงพอสำหรับลูกค้าบางคนที่เขาไม่อยากปรับปรุงเบาะไม่อยากขยับขยายนะเอาแค่ ขับรถฟังเพลงเพลินๆนะแบบนั้นก็จะดีกว่านะแบบนี้ก็จะแนวแบบ มีการปาร์ตี้สังสรรค์นอกรถอะไรเงี้ยก็จะแบบนี้ก็จะจบกว่านะฮะ โอเคสนใจงานติดตั้งแบบนี้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับร้านนวลจันทร์คาร์ออดิโอ นครสวรรค์นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 089-644-0504 นะครับ ฝากข้อความเอาไว้นะครับทางหน้าแฟนเพจแล้วก็เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบนะครับแล้วก็ส่วนช่องทางทาง YouTube ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ โอเคคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ